เรื่องก็คือลูกสาวอะขาวมากเกินไปแล้วไง ใช่ไหมเราก็เลยต้องพาลูกสาวอะไปยืนทำโทษโดนตากแดดปะไปยืนเร็วครึ่งชั่วโมง เร็ว
น่าจะดู
ใช่ไหมเราก็เลยต้องพาลูกสาวอะไปยืนทำโทษโดนตากแดดปะไปยืนเร็วครึ่งชั่วโมง เร็ว
น่าจะดู
ครับเหมาะสม
ก็เน้นดิน ระวังตาดูดตรงติ๊ดเดียว